ป้าล so ุงคนบ่ยอมนอนป้าลุงเอ้ยคนดิ่นอยู่ดกยังม่นอนอยู่สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอฟซีทุกทุกท่านยินดีตอนรับขอสุซองประจอยคือเก่าคือเดิมเด้อสาวน้อยดัววลูกถือเอ้ยงามแท่นนี้งามแทกิ่งแทดีอันนี้ไ้ยแพงเนย เฮ้ดยดใส่พอบ่พอบุญอาบน้ำห้องยังดังแท้นะ่ะใส่ไว้ใส่ไว้มันหนาวลูกพ่ะสิแกะมันหนาวดูกมันยังไงตัยังนี่ไ,<ป>ไก่ไก่แม่นบ่ไก่ไ,<ป>กไก่เฮ้อแมนบ่ไก่อะลูก โตยัางใช่ี่มโตยังน้ำเสือหลานี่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 โตย่งนี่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 โตย่งนี่เน้อทอดมันอรุ่งเลปะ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 กัดป๋านะกัดปานะกระป๋าชนะ ก็มาสนานเลยก็มาสนาเลยมาสนานเลยสุดแตปิการดีบีนี่ใช้ไรแล้วนี่เอาชุดเก่าซาใส่ใช้ไรแล้วตอนมันห่อนแล้วปะจอยก็เก็บใส่พับใส่นั่นเนี่ย้องพอปีนี่ใช้ไรหมดแล้วปีหน้านี่ใช้ไม่ไรแล้วปีหน้านี่ใช้ไม่ไรแล้วนี่ไม่หรอก

เข่าอ่ะคันเข่วอ่ะเอาเปียโนมาหลินไปเอาเปียโนมาหลินไปน่ะเป็นเอาเปียโนหล่ามาหลินไปน่ะไปไปเปียโนมากดไปอากาศหนาวใส่เสื้อนานาให้เพิระนพอเพิ่นบอคอยตุ้มผ่าพี่น้องแมาว่าต้งขึ้นมาล้วเพิ่นถีบออกเลยต้องใส่เสื้อผ้านานาใส่ถุงเท้าใส่ถุงมือเวลาพนนอน mong là mê này, tên là mê mông này tất cả mê mông này tất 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 มาด้วยมาเสียงนี่เบิ่งเบอร์แม่ใช่เบิ่งนี่เสียงนี่เสียงนี่นี่นี่เสียงนี่สีเทาสีแดงสีฟ้าสีชมพูดูดูแต่กัดนั่นกัดนี่ปากน้อยฮะขั้นแขวบ่ กันแถวอ่ะืมนอนนะบ่เฮ้ยตัวนี้ได้สัตว์ตัวนี้รักกันบ่ตัวนี้รักอยู่บ่ตัวนี้งามตัวได้งามนะงามงามตัวนี้งามบ่ตัวนี้งามตัวนี้งาม เฮ้ยอ,อ,อย่าก,กัดคันแข่วอ,ะอ่ะไปเปิดตู้แม่อีกแล้วคิดด้้เยเฮ็ดยางกระตีนแม่นะเฮ็ดยางตีนแม่นะชิโนนให้แม่บ่าด้ยหอแนแท้

เฮ้ยพอบุญหนาวพอบุญหนาวแล้วหนาวบ่าจะถามพ่อยู่หนาวฮะมันยังงามนะเอาผ่าแล้วตุ้มนะลูกเอาผ่าแล้วตุ้มเลยปันดีพ่อบุญเห็ด มานมาแม,ม,ม,ม่โลกพ่อบ <H an accent> ุญมานอนแหละมานอนแม่เฮากะมาไว้หนาวๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวะมาตุ้มห่าแล้วเลยไว้ซีพห่าล่ะนะนวดให้พ่อว่านวดตีนให้พ่อว่าง่ายลังหน้าลูกง่ายลังหน้าเงียบเข้ามาอีกเงียบเข้ามาอีกเงียบเข้ามาง่ายลังเนอะลูกเอ้ย ไปแล้วแล้วหนาวแล้วหนาวแล้วบุเลยไปไซเหอได้ดีใจแล้วลูกดีใจเหะบอ่อเย้เย้เลยสาเหนอะไรเยเ่านาวไอ้เสิเห็ดเรา ห้องเรนี่ยกรุกเกลี่ยแฮหนาวลูกก็น้ำก็น้ำมียังไงอาบน้ำกับหนาวปาหนี้ดิพาะหนาวฮะหนาวคืออาบน้ำอุ่นอยู่กะเพามันหนาวอาบอาบอยู่อุ่นตอนอาบคือว่าจำไปอยู่เมืองนอกก็ได้ลอกเกล็ เนาะหนาวพี่น้องเนาะวาพ่อยอานี่ชันบืนรขบยี่แบบเป็นไข่เป็นยังพูดได้ค่ะพ่อปูแล้วตุ่ผากกลมหัวนี่แล้วหนาวนี่มา่าก่อนแล้วแล้วแน่มาก่อนแล้วแล้วแน่มาก่อนนะพ่อแน่พ่อหนาวแล้วก่อนระปานะไว้ไงลังเนาะถูกยาเฮ็ดอย่ายวิ่งไงลัง

Trộm mama trộm mama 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 cả mama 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 chân mama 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 hết mama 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 เซ็กกหมูเจ้านะขอเงินน้ำพ่อบูนไหมอเงินน้ำพ่อบูนมาหยอดไปน,น,นี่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 ่นี่นี่นี่น่นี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 นนนนน มึงเนี่ยพ่อไมีใช่เองว่ะนั่นดินจะมันรุดแบบนี้เฮไลท์ก็แบบนี้แล้วที่กระชิรุดคือการดึงขึ้นดูหล่ะดึงดึงขางนี้ดึงทางนี้ขึ้นดึงทางนี้ดึงทางนี้ขึ้นสิจะดึงออกได้หาพ่อสอนใช่นะพ่อเอ้ยใช่ อาใส่ไวุส่ไหม่วรใส่ไหมเอามาใส่ม่ใส่ชงนาลุดอีกนะหนาวนะะหนาวไหมคนนอนมหุมผ้านะมืองแน่มองแน่พอบุญนแช่หายนะมืองแน่มืองแน่มึงแม่มึงแม่ดเมึงแม่มึงแม่เราประเทดบุกเ็นนะะจุกหน่อยตกเลยเนาะเอาไม่พอไม่ไม่เกาเกิดกำตำอยู่ให้เลอ bỏ đi sư đây Mất mùi một bên mà đi này lại. à, à, em mà lục mày kín à, em nè Vạn ơi Nạ mềm cho nào lộ Nọ cuộn mềm nào này bèn nè à, em muốn ôn kín lúc bấy Bỏ lúc bấy Mẹ gì nào, mùi xì lạp xì non này ยังจมยังนะเล้ยพาก็ไปท้องยังมาหัวปกเอาปกเอาอ่ะเสียงตู้แล้นี่นะมาไม่รู้มาไหมมานอนเด้อมานอนเด้อน่ะพอบุญพอบุญนอนน่ะพอบุญนอนน่ะพอบุญนอนแล้วเออปะปานอนแล้วมาเลิกมาเลิกนอนก่อนนอนก่อนกอดพอบุญก่อน เอาไก่กินสิกระโดได้แพอเพื่อนไงโอ้พอเพื่อนขี่ห้องไหนอยู่ๆก็เต้นเลยตัติ๊งติงตัดติ้งติ้งติ้ดเฮพอบุญพอดิกเฮได้พอบุญพอดิกนะเฮ็ดชิบลโเฮ็ดชิบ พ่อบุญเฮชิวเออพ่อบุญเฮชันเออเออเฮชันบะโดยล่ะอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อแม่งหรือไงที่ไหนพี่หนูเอ็มชามาลูกบนนอนกับบนไรนอนข่านขามไปขามมาขามไปขามมาอยู่นี่แหละ แชมเปนมานอนผูนอนตัวเดียวนี่กันเลยนอนตัวเดียวนี่กับเพื่อนสินอนนอนตัวเดียวนี้เป็นหมักนอนหมกหมักนอนเป็นมงบอนพอเพิ่นสี่เพิ่นหัเออตัวยางในตัวหินะตัวเดียวกันเลยกับน้ำน้ำผาโม นี่นะพอเอ้ยตอบแน่ไดโนเสาร์หรอเออไดโนเสาร์เสารว่ามาหนาาะปาหลับ่มาแม่แมยบอกให้พ่อบุญมาหลับไปแรวบอกพ่อบุญมานะมาเลกมาไปบ่ อย่าดึงน,นะลูกอย่าพี่สิดึงอ่ะไง <c oughs> ยังขงิ้ดื้ออันนี้บ่แพงมาอีแม่นี่ยบ่มาหงหัวใจอีแม่นี่ยนะไงมาคือดื้อแท้เด้อันนี้บ่ร<า>้อยลูกเราเราได้ยินอยู่ห้องค่อยๆพี่สีห้องดังแท้ห้องค่อยๆพอห้องก็ได้ยินอยู่เลยลูก เราต้องถอดเลยถุงเท้านนเนอะเรต้องถอดลูกหล่าวเรต้องถอดมาชนะให้สิถอดลูกมานอนแม่มานอนบนลูกไปไปเอาแม่ลูกมากินไปเมืองเนี่ยเมืองเนี่ยนอนไหมลูกนอนไหม เพิ่ห็นมูว่าเออวัสนาไปแล้วสิววัสนาไปแล้วยิงห็นมูเหสิเฮ้ยถุกถุกถุกจ่าลู้จ่าแล้วคนจ่าแล้วคนนอนจ่าแล้วเมื่อกี้มาสัพุนจ่านั้นมาไปไปไม่ไปไม่ทันไปนะไปไปไปดีนเอ้ไปพาบอไปไปเอาไม่ไปจุก่อน จุ๊บจุ <t common language> <another> ๊บชมจุ๊บครับเออจักกแล้วแต่อารมณ์เพิินสีเหตดอีกไดคือพังที่แบบว่าเออคือคือข่อยทายแล้วสินะหาทองมาทายสิไปบอกอีกสินะมันลำคั่นวะนโมเหดสิปุยาเ็ตสินะแบบืนโดนนะฮะทายเท่านึงเออได้พี่สัน เอาบวกกับอยากเห็ดอยู่มาเลยมาเลยหันหน้ามาในแม่สิจบคลิปเดี๋ยวมาจ้าในไม่รู้จ่าในหันทู่ตะปะทู่ทู่มือพร้อมนะบารุโดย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 โอ้ยเคยแพงมาอีแม่เอ้ยแพงเด้ถุมาดูถุมาดู บอกซ้ำบอกซ้ำสิบอได้ได้บานาสิบอเฮ็ดไหนเด้ออู้ยี่ยมเก่งเ <c oughs> ก่งโอ้ยโอเคสาวปจอยกับสิจบคลิปเพียงสิ่งนี้กันเด้อปลาดุงเลยให้วาสนาดินก่อนขอบุญขอบคุณในหลายเด้อที่หักเพลงวาสนาเขามารับชมคลิปน้องวาสนาตลอดมาเด้อปลาดุงคลิปนี้ก็ไปแล้ว้กล้าวข้ามาสบายดี ถูกจ้าว่าชน,นะไอ้พันดินก่อนพี่นอนนะเจ้บรอยากนอนพ้าแหละ